สวัสดีค่ะ มาลี ชาแนล พาชมบรรยากาศกฐินวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาที่วัดผึ่งแดดนะคะ ก็พาชมบรรยากาศโดยรอบวัดนะคะ โดยรอบงาน มีอาหารหวานคาวมากมายนะคะ มาเลี้ยงผู้ที่มาทำบุญทอดกฐินที่วัดนะคะ เดี๋ยวจะพาท่านชมบรรยากาศโดยรอบนะคะ
ผู้ที่มีบริวารกฐินมาร่วมสมทบก็เชิญเลยนะครับจะได้วงสายสิญจน์ ไหว้พระ หรือจะมาร่วมวงมา มาเป็น เจ้าอาวาสวัดผึ่งแดดนะครับ ขอขอบพระคุณขอขอบใจ บรรดา อำเภอบางปะหัน คณะสงฆ์ก็ประมาณหกสิบกว่ารูปจะมาประชุมกัน ที่วัดผึ่งแดดโดยจัดที่อาคารโดมนะครับ และก็ ท่านอำเภอหัวหน้าส่วนราชการผอ.โรงเรียนผอ.โรงพยาบาลสุขภาพ ผอ.แล้วก็ ทางอบตนะครับผอ.อบตทั้งหลายมาร่วมเป็นสิ่งที่สุดของเรา นะครับจัดวันที่ยี่สิบแปดนะครับตรงกับวันอังคาร เพราะพระสงฆ์จะประชุมกันทุกยี่สิบแปดทุกๆเดือน
ขอบคุณทุกกำลังใจ ที่มาเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ คลิปงานกฐินวัดผึ่งแดดนะคะ ก็มาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ